เลยบอกเรื่อง
สวัสดีค่ะมา
ว่า ลืมบอกอีนางบุญเด้อว่าให้มันบุญฝ่ายบุญยาย
จะว่ามีเวลาโลนแบบ
ไม่เป็นไรค่ะ
ยายมาว่าซั่นซี่นะ
นมัสการพระอาจารย์ก่อน
เออมันจังสิได้ฉันบอกตรงๆ
นมัสการนะคะ
บอก
สาธุลูก
กราบ
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็มาแต่เช้าแต่มื้อนี้
แล้วเราคือท่านพระอาจารย์เด้หน้าตาเราคือขนาด
พอดีเพื่อนจะมาค่ะหนูก็เลยแวะมานี่ก่อนจะเขาสิมาจากโมง
เพื่อนจะมาไหน
เพื่อนสิมาจักเพื่อนสิมาเวียกเพื่อนน่ะล่ะ
มานี่บ่
บ่ค่ะอยู่บ้านค่ะ
อ๋อก็เลยมานี่ก่อนเออก็เลยมานี่ก่อน
ขอแวะมานี่ก่อน จะเขาสิมาจากโมง
เออเอาเอา
สร้างทะเลมาเนาะนี่ก็ได้
เออ
เขาสิแวะเอาน้ำให้สร้างก่อน
สร้างใน สร้างในก็จังหน่อยก็มาละมั้งเพราะว่าสิไปการไฟฟ้าอยู่
ค่ะจะไปการไฟฟ้าอยู่เนาะ
เออสร้างในจะไปการไฟฟ้าสร้างอันนั้นก็สามคนนี่ละมื้อนี้เพราะว่าอีกสองคนมันไปงานข้างนอก
ค่ะ
แล้ว
ช่างสองคนไปงาน
เออสมมุติว่าทางนั้น
ช่างช่างในเนี่ยบ่ค่ะ
บ่ก็สร้างอัน
อ๋อช่างนี้
เออ
อ๋อเหลืออยู่สามคนมานี่
เออสี่กับตะเจือละ
ท่านอาจารย์อันสั่งอิฐบล็อกมาเหรอบอก
อีกกันไฟบ่
ค่ะ
กันไฟ
มาแล้วฮอดมื้อนี้ละมั้ง
มาแล้วบ่คะ
ฮอดมื้อนี้ละมั้ง
ฮอดมานี่บ่
คิดว่าเขาว่าเขาเดินทางเมื่อวานนี้
สั่งอยู่ไสค่ะ
กรุงเทพ
กรุงเทพพุ่นเนาะค่ะ แถวบ้านเฮาบ่มีได้
แถวเฮาบ่มีได้อีกเดี๋ยวนี้
เออ
เฮ็ดไปก็บ่ได้ขาย
อืมแม่นเลย
เนาะ
บ้านเฮามันบ่มีเตาเผาเตาผิง
แมน
ทางโรงแรมทางพุ่นเขาจังมีแม่นบ่
แม่นค่ะ
พวกอิฐพวกนี้มันอิฐมูลไฟ
พวกอุตสาหกรรมใหญ่ๆอ่ะเขาใช้กัน
อืมแม่น มันก็แพงนำ
แถวเฮาก็ใช้
อืม
ธรรมดา
อิฐธรรมดาเนาะ
ค่ะ
อืม อันนี้หันถามสร้างมาแล้วว่าคาดว่าสิแล้วประมาณพุ่นละวันที่สิบเดือนหน้าพุ่นละ
สิบเดือนหน้า
อืม
อ๋อ
กำหนดเอาไว้คร่าวๆ
พฤษภาบอก
ใช่ค่ะ
อืม ประมาณพุ่นละเรารอเลือกตั้ง
ก็สิบนี่ก็อีกยี่สิบวันนี่
เรารอเลือกตั้งพุ่นละเรารอเลือกตั้งพุ่นละเลือกตั้งวันที่สิบเอ็ดเนาะอืม
อ๋อ สิบเอ็ดเลือกตั้ง แมน
สิบเดือนหน้าเสร็จ เดี๋ยววันนี้ก็วันที่ยี่สิบสี่บ่
มันก็ เพิ่นกำหนดไว้ประมาณพุ่นละ
เท่าห้าจ้ะ
ยี่สิบห้าเนาะมันนี้เนาะ
ก็ซ้ำนั่นแหละสิบห้ามื้อครึ่งเดือนนี่แหละ
ประมาณนั่นแหละค่ะ
ประมาณนั่นแหละเพราะว่านี่มันก็ยี่สิบห้าแล้วเนาะอืม เอาก็ยังมีหลายอย่างอยู่ปรับปรุงเจ้าดินเขาเพิ่มที่รอบข้างมันนำแน่
อืมเพิ่นเพิ่มดินน้ำบ่คะ
อืม
เอานี่แหละที่เพิ่มเพราะว่าดินมันต่ำฟังนี่
อ๋อเพิ่มดิน ให้มันกว้างขึ้นเนาะค่ะ
มันน้ำมันสิห้องมาเนาะ
ระดับบันไดนี่คันเราบ่เพิ่มดินบ่ได้เพิ่มมันสิก้าวขึ้นบันไดขั้นแรกบ่ได้
อ๋อแม่นแม่นแม่น
ว่าพอเวลาสร้าง
บันไดต้อง จะขั้นสามขั้นบ่
เพราะว่าเราโครงสร้างมาแล้วมันนั่นมันต้องมี ดินปรับระดับขึ้นมาถึงบ่เทขึ้นมาเลย งานได้ขึ้นได้ งบมันน่าจะพออยู่ดอก
ค่ะ
ณปัจจุบัน ก็สิเหลืออย่างเดียวก็เฮ็ดแต่บุญหลวงพ่อกล้วยนะ
หลวงพ่อกล้วยก็งานใหญ่อยู่เด้เนาะ
เออ
เออ
โอ้ยใหญ่เลยเนาะ
โอ้ยคือสิล้นศาลาเลยแหละ
ถ้าบุญหลวงพ่อกล้วย
บ่มีมองมองยืนมองนั่งละบาดนี้
เอาก็สินิมนต์นิมนต์ครูบาอาจารย์เพิ่นมาเป็นหลักเป็นฐานนะบัดนี้
จ้ะ คือนิมนต์ครูบาอาจารย์หลายหลายหม้องอยู่แม่นค่ะ
เอาอย่างนั้น อืม
อ๋อหลายที่อยู่
อืม
คือสิเต็มเลยแหละบ่มีหมองนั่งหมดแล้ว
โอเค
เราต้องมาเตรียมงานก่อนเนาะ
และเฮ็ดหลังคาอยู่บ่นี่
เอ่อมีแผนเอาไว้ล่วงหน้า ว่าจะฝังนั้นไว้เพื่อไว้อยู่ กรณีที่มีหลังคาแบบยกใส่ก็ได้
อ๋อ
คันว่ามีงบพอก็สิเฮ็ดคันงบบ่พอก็สิปาไว้ซะก่อน
หมาย หมายถึงหลังคา
อ๋อ
สิฟังเออ
เตาเผา
เราเขา
อ๋อ
สิฝังเพจไว้นะถ้ามีงบมาจังไว้ทีหลัง
อ๋อค่ะถ้ามีงบมา
ณปัจจุบันเอาอันนี้มันได้ซะก่อน
อ๋อ
ถ้ามีหลังคามันก็ดีได้ยามฝนยามฟ้ามันก็ดี
อืม
แม่น
นะเห็นบ่ถ้าบ่มีหลังคาคือโนนสะอาดนี่ล่ะยากบ่มีฝน
ในเขาเหมาะคนในยังไง
ค่ะ
อืม
คนใน
ก็เลยว่าบ้านเพิ่น
รู้จักกันเดียวกับมา
เพราะว่าบ้านโนนสะอาดมันบ่มีหลังคา
บ่มีหลังคาเรื่องมันน้อยเรื่องมันเตี้ย
บ่มี
ผู้ใดก็สร้างมาท่วงอย่าว่าดีก่อนงามก่อนนะอย่าว่าจังซั่นได้
บ่แม่นแนวแล้ว
เออ
อืม
บ่แม่นแนว
ห้ามทวง
อืม
งบตอนนั้น
เออให้ท่วงว่าโอ้ยขี้ไล่ก่อนบ้านเพิ่นว่าสิอย่าว่างามก่อนเลย
ใหญ่กว่าพุ่น
เอออย่าว่าใหญ่ก่อนอย่าว่าดีก่อนเด้โอ้ยขี้ไล่ก่อนบ้านเพิ่นให้ว่าสิเด้อ
ดีกว่าบ่
ใหญ่ก็งบหลาย
มื้อนั้นหนูลงเว้าไปแล้วมื้อนั้นน่ะ
เออไปท่วงก็ได้เออ
น้อยก็งบน้อย
ว่าไปแล้วก็บ่เป็นหยัง
เออ
เนาะ
เออ
ตอนเพิ่นลาดว่าใหญ่ตัวนี้ว่าซั่นกว่าบ้านอุตสาหว่าซั่นว่าเจ้าของก็หลงแต่ว่า
เพราะว่าบ้านโนนสะอาดหันเคยไปทิ่มอยู่แต่ก็บ่บ่ได้เคยสังเกตอะนะ
บ่ได้สังเกตเออ
บ่ได้สังเกตไปหลายศพอยู่บ้าน
เออ
คักกว่าอยู่คักกว่านี้เออเพิ่นให้
โนนสะอาดก็ได้
เออ
เว้ากลับกัน
เออเว้ากลับกัน
คักกว่าอยู่
อืม
โนสะอาดคักกว่านี้บอกไปสิบอก
อืม
แม่นค่ะ คักกว่านี้อันนี้น้อย
บอกตรงนั้นแล้วก่อนเลยฮะเนาะ
แม่นค่ะ
นางอันนั้นที่มาเมื่อวานนี่ นางรถเก๋งสีแดงบ้านนนเวียงนั่นไหม นางอย่างแม่แม่ได้แดง
รถเก๋ง
สีแดง
รถเก๋งสีแดง
โตโยต้ายาริสสีแดง
มันมาดังเลย บ่ฮู้
นะขออนุญาต
นะ นางมาถวายอันหมู่อันนี้ล่ะ
ไปเบิ่งก่อน
นางว่าเขาน้อยไปมื้อนั้นรถไปกับหมู่นี่ล่ะบ่รู้จักว่า อีหยังโดนย่างไปถามหมู่ ไปนำกันอยู่โนนสะอาดนะ
ถามหมายถึงถามอันนี้บ่คะ
เออ เราถามว่าเออแม่นหยังอันนี้ว่าซั่นเขาเราบอกเขาน้อยว่าจะกินตึกมาเลยว่าซั่นกินแห้งจนถามหมู่หมู่ว่าบ่ถือกิน เขาน้อยจนว่าเขาน้อยสิเป็นลมว่าซั่น
อืม
เพิ่นก็เลยออกไปออกมาน่ะ
กินโรงแหง
กินหยังค่ะบัดนี้
กินซาก
สิอธิบายซ้ำได้อีกอันนี้
แนวหั่นน่ะ แนวบ่เป็นตาหั่นน่ะ
กินเออกินซากนี่นะ
เออเออ
อืม
พระเจ้า
พระเจ้าท่วง
อืม นางไปท่วงนางบ่ฮู้จัก
อันนี้บ่
แล้วก็เจ้าท่วงคืน
เออ
อ๋อ
อืม
เขาถามว่า
นางเราว่า
อะไร
ทำอะไร
จู
ห่วง
ประมาณ
จนขน้อย
ห่วง
นี้
สิเป็นลมแล้วว่ะ
อะไร
อืม
ขน้อยจนพัดไปหยังหนีว่าซั่น
อ๋อ
เกิดมาใหญ่เบิ่งซื่อๆแต่บ่ฮู้
หมู่ไปไปนำกันหมู่สี่ห้าคนบ่มีผู้ใดถือกิน นางเราถือผู้เดียว
ทวงเพิ่นบ่ได้เด้เนาะ
เออ
เพิ่นทักทายคืนแล้ว
บ่แม่นท้วงบ่ฮู้
เออเฮา
แต่
เพิ่นบ่ฮู้
บ่ฮู้
เขาบ่ฮู้แต่
เนาะ
เฮา
แม่น
คือความหมายน่ะ
บ่ฮู้
คนไม่รู้คือไม่ผิด
แม่น แม่นค่ะ
อืม
ไม่รู้ก็ไม่ผิดแม่นแหละ
อืม
แต่บ่ฮู้อยู่หั่นแหละเขาเลย
ต่อไปเรารู้แล้วเราทวงเองเราก็ผิด
อืม
เฮ็ดหยังเกิดมาจนใหญ่จนนี้ยังบ่ฮู้อยู่บ่เขาเลยท้วง
อา
อ้าว
แม่นแม่นแม่น
เอาผู้
ภาษาไทยภาษามันได้คือเฮานี่แหละ
ผู้บ่ฮู้ก็บ่ฮู้ดีเด้เนาะ
เอ้าเขาบ่ฮู้เนาะเด็ก
เนาะ
อืม
น้อยเนาะ
ผู้บ่ฮู้ก็บ่ฮู้ดี
เด็กใหญ่ก็บ่ฮู้ผู้บ่ฮู้หั่น
เออบ่ฮู้ว่าตรงนั้นคืออิหยังว่าซั่นมีคนท้วงนะคะ
ว่า บ่แต่หั่นแล้วมันก็บ่มีไผฮู้ก็บ่แม่นแนว
มาดังใด
นั่นเมมเผาศพนั้นมี
นั้น
เออผู้บ่ฮู้บ่ฮู้หลาย
คนท้วงนะคะ ว่าคืออิหยังว่าซั่น
หันกล้องหนีซะมีแนวสิเว้านำ เออหันกล้องหนี
งั้นกองนี้ซะ
ฮะโอเคค่ะ
หันกล้องหนี หันหนี
บ่หนีแล้ว
บ่มีแนวสิเว้าเรื่องนอกเรื่อง
อ๋อค่ะเดี๋ยวกัน <laughs>
ลาดเนา
ฮอดเวลาเมื่อแล้ว
เลย ดีมีแฮง
ที่ก็
สบู่อ่อนพระอาจารย์ยิ่งเอามาพูดได้
ว่า อืม
มาเว้าเรื่องนี้ยาวได้หอย
เออ
บัดนี้
โสดนี่ก็ได้
ซอกมันทะลุ
อืม
ไม่กับ อีเปอะเบอร์มูจุ
ไม่ก็ บ่แม่น เขาเฮ็ดแต่เฮานี่ละ
อืมว่าล่ะอืม
อืม
เอากะเฮ็ดบ่ได้
เออว่าล่ะ
ผมผมก็เฮ็ดเฉยๆเด้นี่เขาเชื่อไปเบิ่งรถแม่ปะ บ่เป็นหมอดูเขาก็ฮู้เพราะพฤติกรรมมันเห็นแล้ว
อาจารย์ตัวนี้สระบบบ่
บ่อันฮ้อนมันใส่บ่ได้ใช้ได้แต่อันเย็น
ต่อ เอาคือว่าฮอนใส่ไปได้
ระบบเดียวหันคือ
อันนั้นอัน
โอ้
ดับไฟตก
อันอันฮ้อนมันใส่บ่
มือสอง
บ่มือสองละมือหนึ่งเนี่ยแต่ว่าอันตรงฮ้อนมันใส่บ่ได้ใส่ได้แต่เย็นเลยเป็นมันเลยเป็นราคาต่ำ
เดี๋ยวขออนุญาตไปเบิ่ง เมมเผาศพก่อนนะคะ
เออระบบกี่ระเบิดน่ะกี่
อันตัวใหม่เกือบห้าพันเนาะ
ไปละไปตั้งเอาไว้เพิ่นกินน้ำเย็นหลัง
เย็นอย่างเดียวนี่บอกพระอาจารย์เย็น
อืม อันนี้ใกล้สิแล้ว
เอา
อย่างเดียว
แล้วนะคะ
ไปไว้ให้มันกินน้ำร้อนกินกาแฟไปแหละ
เย็นอย่างเดียวนี่
ก็แล้วตั้งไว้นี่
ได้หนึ่งซีกเหลืออีกหนึ่งซีกนะคะ
บ่บ่บ่ที่ไปตั้งไปล้างตู้เย็นนั่นน่ะมันมีกระติกหน่วยหนึงอยู่
ใกล้สิแล้วแล้ว
ฮะ
ตั้งกาแฟโต๊ะโต๊ะนะแม่ติดปักเลยนะ
นะคะทุกคน
นี่นะ
เอาหน่วยนี้ไปข้าเจ้าก็ได้ข้าเจ้า
ปวดหันนะ
โอ้ยยังแค่ปวดเจ้าดีกว่า
จ้า
โอเค
โอ้ซองแล้วเป็นอะไร
แอบต้องไปไปหันแหละพระ
เดี๋ยวขออนุญาต
เอาหน่ะกระติก
อาจารย์
ไปดูงานก่อนนะคะ
น้องดู
คืออันยา
พี่พี่ฟังพี่ฟัง
อ่านเบิ่งไหม
คือยาแก้โรคกระเพาะไง
ผมก็เข้าใจกันอาจารย์บอก
อันอันเดียวไปให้ไผนี่ ถ้าเอาไปพุ่นเอาเอาเอาหน่วยนี้ไป แล้วเอาหน่วยนี้ออกมาไว้ซุ้มมือสั่งเอาตัวนั้นออกมาไว้นี่
เดี๋ยวไปเบิ่ง
เอาตัวได้ไปเนี่ย
นั่นอะไรในกล่อง
เมรุเผาศพก่อนนะคะ
เอาไว้อยู่นี่
เดี๋ยวเอาหน้าให้พ้นก่อนลืม
เอาตัวนั้นมันเป็นระบบ
ลืมหน้าลืมหลัง อยู่ใช่ไหม
มีเงินกระทบ
กลับแล้วเหรอ
ตัวนั้นเป็นแบบที่ในกูเปียกกับ
คุณหนู
คะ
เออ
ขอบคุณค่ะ บากระนัดไม่อิตมอไหน
แหบผ่าให้ไหม
ไม่ค่ะไม่ค่ะ
เป็นไหม
บอกว่าเป็นผ่าอยู่
อ่ะ แบบ
ขอบพระคุณหลายๆค่ะ
นี่มันซุยนี่ เอาไปดูคนวักไหน
ฮะ
วักพระเต่า
โอ้ ให้หนูสามหน่วยบะ
ค่ะ
ขอบคุณหลายๆ
ป้าระนัดออนบ้าวเจ้า
แต่บักนัดพร้อม
บ้าวไม่เลยไม่ไม่มี
คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะอยู่ดีไม่แห้งเด้อค่ะสวัสดีค่ะ